สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ่า กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ในช่วง Mortal Kombat Review นะ เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะมาเล่นหอคอยต่อเลยนะ และแล้วตอนนี้นะครับ พี่ก็มาถึงด่านที่หนึ่งร้อยนะ ด่านนี้พี่ผ่านนะครับ พี่จะได้การ์ดเพชรนะ แน่นอนครับ ฝั่งตรงข้ามเขาจัดเต็มขนาดนี้นะ พี่ก็จะไม่ออมมือให้เขานะครับ วันนี้นะครับ การ์ดเทพก็ได้ประจำตำแหน่งแล้วนะ พร้อมสู้เรียบร้อย ฝั่งนั้นก็ถือว่าโดนพี่เจาะเข้าแรงอยู่นะ ขอลดเกาะก่อนละกัน เกาะน้ำแข็งอะแตกไปเถอะ พี่ไม่ได้เอาคาบาวมาเล่นนะ เพราะว่า คาบาวพี่ส่งไปทำ quest นั่นเอง ก็เลยใช้ sup มาเล่นแทนนะครับ เข้าไปแสนเก้า ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามันเลือดมันเท่าไหร่ ถ้าไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเลือดสี่แสนเลือดล้านหกเลยเหรอ เนี่ย ได้ เอางี้เหรอ กันดอทใช่ไหมเนี่ย ลืม นั่นไง กันเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ หน่อยบังอาจมาก อะไรอะ regeneration เลือด อ๋อ เขาติดติด Frostbite นี่ลืม Frostbite เหรอ กัน stun ด้วย โอ้เอ้ย ข้าก็มีอยู่เหมือนกันเหรอวะ มาแล้วเหรอสกาเลต ขอเคลียร์หน่อยก็ไม่ได้ เสียใจเนี่ย วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี ไม่มีอารมณ์ขันเลย เลือดเยอะอย่างนี้ ต้องให้สกอร์เปียนจัดการ ขอเบิ่มเบิ่มหน่อยเลย ลดไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ล็อกเขาซะ เจ็ดพร้อมทำงานแล้วนะ ออกมาเจ็ด เตะไม่ขาหลุดเลยเหอะ อย่าหนีนะ ปิดฉากหน่อยเถอะ ผมไม่ปิดเสียใจ ไม่หนีอยู่ดี เอาหนีได้ไม่เป็นไร เก็บไอ้ตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน เรียบร้อย เรียบร้อย ฟอสไปช่วยเจ้าได้เหรอ ชิ ข้ามีสองร่างว่ะ เสียใจด้วย ไม่เตะตัดขาก็ได้ เมื่อกี้จะสวนสินะ เรียบร้อยนะครับ ไปหนึ่งศพ โอ้ ลืมดูเวลาเลย เหลือเวลานิดเดียวเนี่ย ต้องรีบเก็บสัญญาเบลดตัวนี้ เสียเวลาเกินไปแล้วสัญญาเบลด โอ้ย ไม่ทัน ไม่ได้อยู่ ตายไหมตายไหม แสนกว่า เอ้ย ได้อยู่ครับ อ้าว ผ่านแล้ว มาลุ้นกันนะครับ พี่จะได้การ์ดเพชรตัวอะไรนะ พี่จะได้การ์ดใหม่ก็ได้ ขอให้พี่ได้การ์ดใหม่นะครับ โอ้ พี่ได้ไนท์วูฟนะครับ บวกหนึ่งนะตอนนี้